สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ปิดท้ายเก็บตกจากเนชั่นเช้าวันนี้กับผม Krisana Lalai วันนี้ก็อยากจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมผลงาน ของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเนชั่นนะฮะคณะนิเทศศาสตร์ปีที่สองเองนะครับ ก็มาฝึกงานอยู่กับทีมผมนี่นะครับสามคนมีน้องฮอน น้องไหม น้องมิ้นนะครับ ผมก็ให้ไปลงพื้นที่ ไปทำคลิปข่าวมาหนึ่งชิ้น โดยให้หัวข้อว่าให้น้องๆคนรุ่นใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ของแผ่นดินอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ไปสำรวจอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบก่อสร้าง สิ่งปลูกสร้างต่างๆ ในกรุงเทพมหานครที่จะก่อให้เกิดความสะดวกปลอดภัย เป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม น้องๆเขาก็ไปทำคลิปข่าวมาจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันมิ้นมิ้นค่ะ
ฉันไหมไหมค่ะ
วันนี้เราจะมาสำรวจอารยสถาปัตย์ที่สยาม ซึ่งเป็นแหล่งรวมช็อปของคนไทยและชาวต่างชาติ
ใช่แล้วค่ะ แล้วถ้าอยากรู้ว่าอารยสถาปัตย์ของที่สยามเนี่ยมีความพร้อมและสมบูรณ์แบบแค่ไหนเนี่ยตามพวกเราไปดูกันเลยดีกว่า
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
แล้ววันนี้เราก็ได้เดินสำรวจมาแล้วทั้งหมดสองห้างผลปรากฏว่าเป็นไงบ้างคะคุณไหม
โอเคค่ะ เป็นห้างสรรพสินค้าสองสองสิ่งนะคะ ที่แบบว่ามีสิ่งนำเสนอให้กับผู้พิการทางด้านด้านวีลแชร์ แล้วก็ผู้ปกครองที่มีบุตรหรือทารกนะคะ ที่เข็นรถเข็นมา แต่ว่าสิ่งนำเสนอที่เป็นสิ่งอารยสถาปัตย์เนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะมันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่อยากให้กลับไปช่วยคิดและพิจารณาแก้ไขด้วย
ใช่ค่ะอาทิเช่นทางเชื่อมระหว่างพารากอนมาถึงสยามเซ็นเตอร์ อย่างน้อยขอมีพื้นที่ทางลาดให้กับคนที่ใช้วีลแชร์นิดนึงก็ยังดี
ใช่ ขอพื้นที่เล็กๆอย่างเนี่ยค่ะเกตเวย์มาสยามเซ็นก็เป็นปัญหาค่ะมาเกตเวย์เนี่ยเขามีทางลาดมาถึงสยามเซ็นปุ๊บ ช็อกเกิบเลยค่ะไม่มีค่ะมีบันไดสามช่วงเลยน่าจะเว้นระยะสักอันนึงให้เป็นทางลาดให้กับผู้พิการทางที่นั่งรถวีลแชร์หรือว่าผู้ปกครองที่มีบุตรหรือทารกนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนั่นแหละครับ อนาคตและความหวังของประเทศชาติก็จากเยาวชนกลุ่มนี้แหละครับนิสิตนักศึกษาอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ นะครับนี่อยู่แค่ชั้นปีสองของมอเนชั่น ก็ถือว่าเป็นผลงานที่เกิดจากฝีมือโดยเฉพาะความมุ่งมั่นตั้งใจจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่สังคมไทยต่อไปในภายภาคหน้าน้องๆเหล่านี้เมื่อจบการศึกษาออกไปอีกสองปีข้างหน้าเขาก็จะเป็นประชากรคุณภาพ อีกกลุ่มหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็จะเป็นอนาคตและความหวังอย่างที่บอกนะครับสำหรับวงการอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียน มอเนชั่นก็นำเสนอความคิดสติปัญญาไอเดียทักษะประสบการณ์ที่สำคัญเนี่ย การรับใช้มวลชนการรับใช้สังคมซึ่งแนวทางที่น้องเขานำเสนอคือคลิปข่าวสำรวจอารยสถาปัตย์ย่านสยามซึ่งถือว่าเป็นแหล่งใจกลางเมืองหลวงศูนย์รวมความทันสมัยในหลายๆด้านของเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าชื่นชมและก็ต้องให้กำลังใจน้องๆเขานะครับส่วนอีกคลิปข่าวหนึ่งนะครับที่จริงวันนี้เนี่ยสิบสี่พฤษภาคมพวกเราก็ถือว่าเป็นวันอารยสถาปัตย์ไทยนะครับเพราะว่า สิบสี่ และ สิบห้า พฤษภาคมปีที่ผ่านมาเราก็ไปร่วมกับรัฐบาลแล้วก็กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะครับไปจัดงานใหญ่อยู่ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล ชื่อว่างาน Kick Off อารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนเปลี่ยนภาระเป็นพลังสร้างสังคมเพื่อทุกคน ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาช่วงเวลานี้นะครับสถานการณ์บ้านเมืองก็ยังไม่ เดือดเดือดร้อนอย่างเขาเรียกอะไรครับดุเดือดวุ่นวายขออภัยฮะ เหมือนเช่นระยะต่อมานะครับก็ถือว่าวันนี้ก็มาระลึกนึกถึงหนึ่งปีผ่านไปอีกคลิปข่าวหนึ่งนะครับอีกคลิปข่าวหนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวแทนทูตอารยสถาปัตย์ครับจะมารายงานข่าวนะการลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยเพราะว่าตอนนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททเนี่ยโดยผู้ว่าคนปัจจุบันคุณธวัชชัยอรัญยิกก็มีแนวคิดแนวทางนโยบายที่จะมุ่งมั่นสร้างสรรค์การท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยสู่ประชาคมอาเซียนแล้วก็จะพยายามทำให้แหล่งท่องเที่ยวไทยทุกแห่งทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยมีความสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมมากขึ้นเพราะเมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ฝรั่งต่างชาติชาติต่างๆเนี่ยชอบมาเที่ยวเมืองไทยปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยกว่า ยี่สิบ สิบห้า ล้านคนนะครับที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทย ดังนั้นผมก็มอบหมายให้ทูตอารยสถาปัตย์ของเราครับน้องสอนธนพรสรนันท์ ไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แล้วก็รายงานคลิปข่าวมาเนี่ยในภาคภาษาอังกฤษเพื่อจะสื่อสารไปยังประชาคมโลกนับจากนี้ไปเรื่องของ Universal Design อารยสถาปัตย์ที่วัดโพท่าเตียนครับ
สวัสดีค่ะ My name is Thanaporn Saranan. Nickname is ลูกศร I'm from Thailand. I am a U D reporter. But wait, you might wonder what is U D reporter? U D reporter or Universal Design Reporter. My job involves about surveying and reporting universal design. And here we are, Wat Pho. So how is universal design in Wat Pho? Let's check it out. And in, here in Wat Pho, every door, every entrance and exit, they have the ramps for wheelchair. Let's see if, uh, in the sanctuary. No ramps, only stair. Haha, what can do? What can we do? And about the toilet, there is no universal design toilet for people with disability. Too. So sad. What do you think about Wat Pho? Is it beautiful?
It is definitely beautiful, yes, awe-inspiring.
Oh, yeah. Okay, thank you. And what do you think about the universal design in Thailand?
I think it's very good from what I've seen so far. I've only been here two days, but very good, very clean.
Oh, okay. Okay. And what is about the importance of universal design? You think is it important about tourism?
Without a doubt, most definitely, yes. Because if it's not clean, if it's not comfortable, then the experience isn't as good.
Yeah, it, it must be uh, easy to access for everyone, right?
Very, very much so, yes, yes.
Oh, okay. So thank you very much.
You're very welcome. <laughs>
<laughs>
นั่นแหละครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ UD Reporter นักข่าวอารยสถาปัตย์นะครับที่จะไปลงพื้นที่ภาคสนามนะครับรายงานความเติบโตก้าวหน้าพัฒนาทางด้าน Universal Design หรืออารยสถาปัตย์ของประเทศไทยสู่ประชาคมอาเซียนนับจากนี้ไป ก็จะส่งสัญญาณไปถึงเวทีโลกนะครับชาติต่างๆทั่วโลกที่ติดตามความเคลื่อนไหวของเมืองไทย นอกเหนือจากการเมืองเศรษฐกิจและเรื่องอื่นนะครับเราก็ยังมีเรื่องของ พ่อแก่แม่เฒ่า ผู้สูงอายุ ตำรวจทหารผ่านศึก ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการรวมถึงเด็กเล็ก และสตรีมีครรภ์ว่า เขาเหล่านี้จะใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกปลอดภัย เป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม ไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ได้ในเมืองไทย เราก็จะมารายงานให้ทราบเป็นภาคภาษาอังกฤษ และอนาคตกำลังจะมีภาษาจีนนะครับนี่ฮะเพราะว่าจีนก็เป็นมหาอำนาจที่ใกล้ชิดเราอีกชาติหนึ่งนะครับ ติดตามชมกันต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ